กินแบบอร่อยอร่อยเลย แม่ขอกินมั่งได้ไหม ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห หิวมาจากไหนเนี่ย โอ้โห กินได้กินดีมีสุข เจ้ากูเกิลน้อย ให้เท่าไหร่ก็ไม่พออ้ำเอาอ้ำเอา กินหัวใจไก่ต้ม อร่อยอร่อย อร่อยไหมลูก ไหนแม่ขอหน่อย ขอสักคำสิ ขอสักคำอย่ามองอย่างนั้น ขอสักคำหนึ่งได้ไหม มาแม่ขอหน่อย สักคำหนึ่ง ได้ไหม ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห มองตาไม่กระพริบเลยวะ กลัวแย่งอาหาร กลัวแย่งอาหาร ขอหน่อย ขอหน่อย นิดเดียวได้ไหม ฮะ ขอนิดเดียว นิดเดียว ข้างหน้า ข้างหน้า คนก็หันไปหมาก็รอไป รอบนี้ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย แม่ขอหน่อย อืม อืม โอ้โห อร่อย อร่อย โอ้โห โอ้โห อร่อยมากมาก อร่อยมาก เจ้ากูเกิลน้อย กินอาหารอร่อยเลิศรส